สวัสดีครับ
วัดมเหยง
พบกันอีกเช่นเคยครับ ในช่วงวันหยุด วันนี้พามาเที่ยววัดมเหยง อยู่พระนครศรีอยุธยาครับ พาไปชมวัตถุโบราณของเก่าของแก่ครับ
ที่
ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้เป็นทางเขา โบราณสถานเก่าแก่ครับ เดี๋ยวไปเอาดอกไม้ก่อนครับ
ออกวางเอาตังค์ไม่ชิม
คนละคนละสิบบาทนะ
ค่ะ
อืม
ช่วยไม่คิด
หักนะ
อะไรนะคะ
ค่าตั๋ว
ให้แล้ว
ให้แล้ว เอ้ยหักยัง
นี่แหละเมื่อกี้นะคะ
โอ้แม่ยังไม่ได้หัก
ยังไม่ได้หัก
แม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาออกเอา
อืม
เกือบแล้วเกือบแล้ว ต้องไปจ่ายแทนด้วย
ไม่ชี้หนูเข้าไปแล้วนะ
โอเคจ้ะสาธุค่ะขอบคุณมากนะ
ค่าเขาชม โบราณสถานคนละสิบบาท อืม เปิดแปดโมงครึ่งเนาะ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมง ครึ่งสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
สี่
อะไร สี่โมง
สี่โมง
สี่โมงกับสิบหกนาฬิกา
แม่สิบ
เอา หลงสนกันแล้ววันนี้ ดอกไม้ครับกับ ธูปเทียนดอกบัวไปไหว้พระด้านในครับตามกำลังศรัทธา บูรณวัดครับ ต้นไม้หลายครับร่มเย็นดี โดยเขามาชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่องอีสานเที่ยวนัวครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ มาแล้ว กรุณาถอดรองเท้า เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระด้านบนครับ ด้านบนครับ จุดไหว้พระ ตรงนี้เป็นหลวงพ่อหินทรายครับ ประดิษฐาน หลังจาก พระเปกาพระ น่าจะเป็นพระอุโบสถครับ หรือวิหารครับบ่รู้ ตามประวัติบ่รู้จักประวัติปานใดครับ แวะมาเยี่ยมชมมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับ ใบเสมา ขนาดใหญ่แล้ว ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่เลยครับยังสูงอยู่ มีอิฐมีหยังอิฐแดง ด้านนอก เขตวัด เดินชมกันต่อไปเลย อันนี้เป็นด้านหลัง นี่ครับ เป็นพระอุโบสถ สี่เหลี่ยมขนาดกว้างสิบแปดเอ้ยสิบเจ็ดเมตร ยาว สามสิบห้าจุด ยี่สิบ เมตร สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลายครับ ยังสมบูรณ์ดีครับ นี่ผนัง แต่บ่มีหลังคาแค่นั้นเองครับ ตรงนี้เป็น เจดีย์เก่าครับ ด้านหน้าน่าจะเป็นสิงห์ ผุพังไปตามกาลเวลาครับ พาไปเดินชม ว่ามีอะไร ให้ชมกันบ้างนี่ยอดเจดีย์ พังลงมา ใหญ่ครับพี่น้อง เก่าแก่เป็นเขตที่ว่าสมบูรณ์อยู่เด้ กำแพงรอบ พี่น้องสร้างเห็นสร้างว่า ขี่สร้าง เที่ยว วันนี้ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยหลายปานใดครับ แต่ก็มีมาเรื่อยๆ ก็ เงียบสงบดีครับ
ขอโทษ กินกัน หลุด ตลกแล้ว
ฟังทางเขามาครับ พื้นที่โดยรอบ ตอนนี้เป็น
เจดีย์ประธาน
เจดีย์ประธาน อืม
เป็นเจดีย์ทรงประธาน บนทาง
เที่ยวชมโบราณสถาน วัดมเหยง พระนครศรีอยุธยา วัดมเหยงเหรอ
ภาษากูนอนด้วยสีเขียว
โอ้ยก็เย็นแล้วเนาะ ลม ต้นไม้ลมเย็น นี่ครับภาพกว้างๆถือว่ายังสมบูรณ์ เป็นพระอุโบสถ ตั้งแต่เห็นในอยุธยามาเนาะ ที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดในพระอุโบสถ ที่เหลือผุพังไปเบิดขนาดเจดีย์ยังอันนี้
อันนั้นเป็น เฟ่ไปฟังถึง
ไปครับ ชมคลิปไปเรียบร้อยแล้ว น่าเที่ยวป่ะครับพี่น้อง ว่างก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ อยู่ บ่ได้ห่างจากตลาดน้ำนะ ใกล้ๆกันครับ อีกนิดเดียว
อืม
เที่ยวชม โบราณสถานของเก่าของแก่ครับศึกษาของเก่าของแก่ มามา เที่ยวไปกระทาย คลิปฝากพี่ฝากน้องครับ ให้ได้ชมไปนำกันครับ เรื่องประวัติกับบ่แน่ชัดบ่เข้าใจปานใดดอกครับเอาแค่ ถ่ายให้ชมกันครับ ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นเจดีย์ ห้ามขึ้นครับบ่ให้ขึ้น
โบราณ โบราณสถาน
อืม ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับเสียเวลากลับบ้านแล้ว ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากส่องหน่อยๆอีสานเที่ยวนัวครับ ดีแน่บ่ดีแน่เป็นยังไงแน่ก็ ติติงมาได้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับว่าสิไปไสต่อ ไปครับผม เดี๋ยวให้ชมอีกฝั่งหนึ่งของวัดมเหยง แม่ชีปฏิบัติธรรม เพียบเลยครับ ต้นไม้ก็หลายหลายครับฝั่งนี้ลมเย็นดีครับ ได้พาไปเดินชม พระอุโบสถ หลังใหม่ที่เขากำลังสร้างครับ เดี๋ยวที่เขามาฟังนี่ขี่รถเข้ามาได้ครับท่านจอดรถกว้างครับ แล้วก็จะมีพญานาคครับในจุดนี้ ส่วนด้านนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ครับเพราะยังบ่ทันได้เข้าครับกำลังก่อสร้าง มันบ่ปลอดภัยครับ เข้าไปนมัสการ พระปางปรินิพพานครับพระพุทธรูปแกะสลัก ด้วยหินทราย ยาวเก้าเมตรครับเดี๋ยวไปชมด้านในครับ เป็น พระพุทธรูปหินทรายครับแกะสลักก้อนเดียว หินก้อนเดียวครับหินทราย ยาวเก้าเมตรครับ ก็มากราบมาขอพรกันเลยนะครับ